ทายสบายดีพ่อแม่พี่น้องเด้อนี่ก็เฮือนหลังที่สามที่เซาคัดพาเบาเฮียงมาเนาะเพราะว่าค่ำมืดแล้วถ้าเรากลับมาแต่หนากะ มืดเลยเนาะก็เลยไปเหินช่องหลังนั้นก่อนหลังนี้มาสุดท้ายก็เลยค่ำเนาะ เดี๋ยวสิมาถามถามถามไทย
ฮัลโหล จะปะให้ดังๆมันไม่ยินปะคอยเด้อ
ฮะ <laughs> ได้ได้ มาถามเนาะเบาเฮียงสิเป็นคนสัมผัส
ไปละอืมเออ
ชีวิตการเป็นอยู่ครอบครัวเพิ่นเนาะเป็นเถินต่ำๆเนาะสิประมาณนี้แหละ มีสูงเนาะ มีเพลงเอวเสาคาดซ้ำนะ แล้วก็สิเอ็ดห้างปลุกตูบอยู่แบบนี้แหละ อยู่กับลูกชายสองคน นี่นะสภาพเฮือนเรา ถ้ามากลางเว้นกะสิ คักกว่านี้เนาะถ่ายมันค่ำมันมืดละมันก็เลยสิประมาณนี้ นี่ก็ทางเฮือนๆเราเนาะ นี่แหละ อยู่กับลูกชายสองคน นะ เดี๋ยวสักคัดสีพาเฮือนๆเราเลย นี่นะ เฮือนเราสองคนอยู่กับลูกชายเดี๋ยวสักคัดสิเฮอบางเฮียงเป็นคนสอบถาม
เป็นเงินว่ะ
ว่าบางเฮียงถ่ายคลิปเพิ่นเนาะสิมานั่งถามซับซ้อนซับซ้อนกันกับมันกะอันนี้เนาะคือคนหนึ่งถามแล้วก็แล้ว
เป็นหกเนี่ยเฮ็ดอยู่ นั่ง หยัง
เบาเฮียง
สบายดี
เออสบาย
เย็บซาดเรา
สบายดีเอ้ย
ดีเออ
เออ
ยวบเลยเนาะเป็นตาสรุป
อันเขาอยากกินใหม่เด้อเด้อ
เออ
เขาเขาอยากกินใหม่พอบ่
อืม
คนเสียแล้ว
นะ
โดยโดยเอาหลัก
ลุงก็ได้
โอ้อยู่นำกันจักคน
ฮะ
อยู่นำกันจักคน
อยู่ช่องนี่แหละอืมช่องกับลูก
สองแม่ลูกนี่ ลูกชายบ่นี่นะ
ฮะ
ลูกชายบ่
เออลูกชายคนหนึงคนเดียวแหละผัวปะฉันนะเฮ็ดอะไรเอากับปะ
อืม เออผัวปะ ปะจากเลี้ยงลูกชายจากปีแล้วพวก
ลูกอันพวกกับปีหนึ่งพอดีปีหนึ่งแหละปะกัน
อื
อืม
ม เดี๋ยวนี้จักปีแล้วล่ะ
อันนี้เจ็ดเรียกว่าเจ็ดปีอันนี้เจ็ดปีกำลังหกคนละหก
หกปีแล้ว เออชื่ออะไร พันชา
อืม
โอ้สื่อสื่องามเอื้อยได้ชื่อจังไดขออนุญาตถามหน่อย
คืออันนี้ชื่อมันชื่อใจ
ชื่อใจจักปีแล้ว
วันนี้โอ้ยอย่าแบบเช้าเนี่ยประมาณสาวปีนะ
สองปี
สาวปีนะ
อืม
เพิ่นอายุน้อยกว่าเสาคัด
คือ มื้อนั้นนั้นทางเฮานี่เห็นนั่นยาคูเพิ่นถ่ายลงอะนะ ถ่ายลงว่าอิหยังก็ ว่าปะกับผัวเรื่องนี้แหละเฮาก็บ่ได้รู้เรื่องราย รายละเอียดปานใดดอกเลยอยากมาถามเอื้อยนะแบบชีวิตการเป็นอยู่แบบอยู่จั่งใดกินจั่งใดข้าวน้ำซ้ำปลาหยังนะ
เออกินอันนี้แหละกินอยู่กินอันนี้แหละกินก็คือว่าแหละรับจ้างรับป้าจังได้กินบ่ได้กินก็บ่ได้กินนะ
โดย มื้อมื้อนี้ไปไสเกาะมื้อนี้นะ
เนี่ย ไปเกี่ยวข้าว
อื
เกี่ยวข้าวนั่นแหละเพิ่นว่าโอ้ยเพิ่นมาหาว่ะ
ม
มาได้ว่ะโอ้ยมาหาอยู่ได้บ่รู้จัก
โดย
เออไปของว่าหมู่ให้ไปเกี่ยวข้าวให้หมู่แล้วไป
อืม
ไปไป
เขาจ้างบ่หรือว่าเกี่ยวแบบเอากินนำกัน
เออคันว่าเกี่ยวก็คันว่าเกี่ยวคันว่าเพิ่นให้ข้าวก็เอาข้าวนะคันว่าเพิ่นว่าให้เงินก็เอาเงิน
โดย อืมโดยโดย
อันนั้นแหละ เฮ็ดไปนั่นนั่นแหละ
โดย ข้าวอันนี้ปีหนึ่งได้เอื้อยได้จักสอบ กุมกินอยู่บ่
โอ้ยเทื่อหนึ่งก็สองซอบเทื่อละซอบนั่นแหละไหนก็
ต่อปีนี่
อืม
อันบัดบัดข้าวเบิดแล้วไปหาอยู่ไสกินบัดนี้
โอ้ยเบิดแล้วก็คือว่าไปติดหนี้อยู่ห้านนี้
เขาก็ให้ติดอยู่เนาะ
เออเขาก็ให้ติด
อื มบัดเอาแต่เอาแต่ไสไปจ่ายข้าวบัดนี้
โอ้ยแต่ว่ารับจ้างหั้นแหละรับจ้างแล้วก็เพิ่นเท่อแสนหนึ่งหรือว่าสองแสนอีกตามเราติดหนี้ได้เห็น
โดย
นั่นนะมัน
เอออันหล้าน่ะเข้าโรงเรียนอยู่บ่
โอ้ยเขา
บ่ได้เข้า
เขา
ป.ใดแล้ว
โอ้ยคนนึง
ป. หนึ่งเออเรียนคือสิเก่งเนาะ
เออเก่งในนั้นแหละเก่งพอดีดื้อ
พ่อบ่ได้มาหาเลยบ่
ฮะ
อันผัวเอื้อยบ่ได้มาหาลูกเลยบ่ <coughs> แต่เลิกกันแล้วก็บ่ได้มาเลย
เออบ่ได้มา
เออหล้าก็คิดฮอดพ่ออยู่บ่บ่ได้คิดฮอดเลยเนาะ <laughs> จื้อหน้าพ่ออยู่บ่
เออโอ้ยแต่ว่า
จื้อบ่
เก่งอยู่
เคยเคยเห็นอยู่บ่เออเห็นเห็นอยู่ไส
เห็นว่า
เห็นเห็น เห็นพ่อเห็นอยู่ไสเห็นพ่อนะ
เห็นตอนอยู่นำกันหั้นแหล้วคันเห็นก็กายนั้นบ่ได้เห็น
อืม ย้านว่ามี Facebook มีหยังติดต่อหาพ่ออยู่บ่ได้บ่บ่บ่
บ่บ่อันนั้นว่ะเห็นเห็นแต่อยู่นำกันพู้นแหล้วเห็นงานบ่ได้เห็น
เออคือคือคือแบบปะกันลงเนาะเบิ่งลูกก็ตาแพงอีหลีพี่น้องเอ้ย
เออเฮ็ดแนวใดพ่อก็มีเป็นพ่อพ่อก็เป็นยาบ้ายาม้านะ
เออลูกก็ โอ้แบบพ่อมักลิ้นมักกิน
อืมคันคนดีจังโว้ยมันนะเฮ็ดแนวใด
บัดนี้ได้ได้ได้เมียใหม่แล้วบ่
โอ้ยบ่รอไผสิเอาเราบ่ได้นะว่าบ่มีคนเอาหนึ่ง
ปะเมียก็บ่มีคนเอาเนาะ
ไผ อืมคนยาบ้าเด้คันว่าบ่ได้อันกินยาบ้ายามาเออบ่ได้ปะ
โดยขออนุญาตถามหน่อยตอนเอากับเอื้อยนี่เคยตีเคยเอื้อยอยู่บ่
เออตีก็บ่ได้ตีแต่ว่ามีแต่ว่าหายชังกันเครียดกันนี่แหละตีบ่ได้ตี
อื ม
คันว่าเราบ่มีเงินนี่ก็หาย
อ๋อ
อยากได้อันซื้อยาบ้ายามาเด้
อ๋อ
เราน่ะบ่ให้ เออตีแล้วบ่ตีแต่เราเครียดแหละมัน
โดยโดยโดย
เครียดแล้วก็พูดแล้วเตะอันทั้งเตะเพดานเรือนแล้วก็เตะทั้งแหละโอ้ยนั่นแหละก็อยู่บ่ได้ค่ะ
โดย โดยโดยตอนอยู่ตอนเอื้อยอยู่กับผัวก็อยู่เรือนหลังนี้บ่
บ่แต่ว่านี่เฮ็ดเฮ็ดใหม่แล้วม้างแล้วตอนอยู่กับผัวม้างบ่ได้
อืมเอื้อยเฮ็ดเองบ่เรือนนี่เฮ็ดเองบ่
อืมเฮ็ดใหม่ เออโดยเฮ็ดเอง
โอ้ถือว่าเก่ง
เฮ็ดเองนี่แหละไม่เป็นตาเลย
บ่ก็แบบมันมันพอได้อันนั้นน่ะบ่ถึกแดดถึกฝนแล้วก็พอ
อยู่เตียงกับ เออว่ะบ่ได้อยู่นั่นแหละเฮ็ดเองไอ้เฮ็ดให้เฮ็ดนั่นแหละว่ะสิลุนี่เฮ็ดใหม่อีกจักเฮ็ดแนวใด
เอื้อย โดย ขออนุญาตถามหน่อยแบบเอื้อยอยู่อยู่นำอันเมียเอื้อยน้องอ้ายเอื้อยน้องทั้งหมดจักคน
ไม่น้องอะ
โดย
ห้าหกคนนี่แหล้ว
อืม
หลายแต่ผู้เอาผัวแบบโอ๊ยผู้เอาผัวผู้อยู่นำผัวพุ่นแล้วก็
อืม
มีแต่เอื้อยนี่แหละว่าเอื้อยนั่นก็ปะคือกันผัวคือเว้าแหละ
อืม
ปะอันนั้นก็สิเอาอันเมียใหม่แล้วปะแล้วก็บ่ได้อยู่นั่นแหละเอื้อยแหละอันว่าอยู่แบบเลี้ยงแม่หั้นนะข้อยน่ะเลี้ยงบ่ได้แหละให้เอื้อยคนนั้นแหละเลี้ยงข้อยเลี้ยงบ่ได้แต่ว่าเลี้ยงกับลูกจักแนวใดผู้ว่าจักสิกุ้มหรือว่าย้านบ่ได้กุ้มนี่นะแบบนั้นนะ
อืม โดย โดย อืม โดยคือเอื้อยเว้าไปละไปหารับจ้างรับบายนี่หลักๆแม่นรับจ้างเกี่ยวกับหยัง
ฮะ
แบบหลักๆที่เอื้อยไปรับจ้างนี่รับรับจ้างเกี่ยวกับหยัง
โอ้ย
เวียกหยัง
รับจ้างคือเว้าแล้วแบบเฮ็ดจั่งใดเกี่ยวข้าวแล้วแบบว่าเราเมื่อยเกี่ยวแล้วก็เฮ็ดแบบเป็นวินน่ะแบบพยาธิตัวเองแบบมันเป็นวินเป็นอันนั้นนะ
โอ้ เอื้อยเป็นมีโรคประจำตัว
บ่บ่ได้เป็นบ่ได้เป็นเพิ่น
แบบแบบแบบเป็นวินซื่อๆนี่
แบบมันเป็นประเสประสาทซื่อนะ
อ๋อเส้นประสาท
เส้นประสาทแบบคือเขาว่าเสียเส้นเสียสาทหั้นนะ
อืมเคย
เสียเส้นเสียสาทซื่อๆแบบเมื่อยเมื่อยแล้วก็นั่งลงแล้วก็แบบมันอยากล้มไปเลยอะนะแบบเป็นแล้วก็ล้มไปเลยแล้วก็
เป็นเป็นตลอดบ่เอ่ยหรือว่าโดนๆเทื่อ โอ้สักลงเลย
อืมบางคนคืออันรับก็รับเขารับเขาปะโอ้ยปะแล้วก็เป็นโลด
เออเป็น บ่แม่น อ๋อบ่แม่นขออนุญาตนี่บ่แม่นต้องเขาเอิ้นว่าอันเป็นสักบาหมู่บ่ครับ
แม่นๆเป็นสัก
เออสัตว์บาหมูหั้นแล้ว
โอ
โอ้ยแบ้บนั้นแล้ว
อยู่อยู่บ้านพวกน้องก็มีนะเคยเป็นอยู่
เออมีหลายคนบางคนว่านะ
แบบว่า คือคันคันว่าบ่เป็นน่ะเฮ็ดเวียกปกติ
อืม
แต่ว่าเวลาแบบว่ามันสักน่ะก็คือเอื้อยเว้าแล้วล้มแต่ว่าตัวนี้
เออล้มโลด
อืมตัวนี้น่ะเอื้อยระวังแบบ
อืม
ห้ามลงน้ำคนเดียว
โดยนั่นแหละ
ลงลงน้ำนี่นะครับเราแบบว่า
แม่น
อืมโดยแต่ว่าลงลงอยู่กับหมู่เทื่อหนึ่งเด้ลงไปผาดสิอาบน้ำผาดล้มล้มกับหมู่ก็รับได้คันรับบ่ได้ก็แล้วคือเว้า
บ่อยากสิเว้าเลยซึม โอ้ คันคนคันคนเดียวแม่นแล้วเลย
เออแล้วเลย
นี่แหละนี่แหละยะมันมันมันเคยมีปานพวกน้องนี่เราน่าจะอายุประมาณส่ำๆกันรุ่นเดียวกันนี่แหละบัดนี้เราไปอาบน้ำคัดเอ้ยตอนแลงนะ
แล้ว
อืม
เราก็จมน้ำตายเลย
แม่น
เออ
กลางคืนส่ำนี้เขาหาก็ไปนำโอ้เราก็เบิดเลย
แหละเวลาสัก
เออคือกันนั่นแหละ
เราก็เป็นแบบนี้เป็นกับ
เว้า
อาการว่าขอโทษนำก็สิบ่ต่างกับเอื้อยแหละเขาจะเอิ้นว่าเป็นสักบาหมู่แบบนี้นะ
แม่นแหละ
แต่ว่าปีเดือนหนึ่งบ่แม่นสิประมาณครั้งหรือสองครั้งประมาณนี้แหละเป็น
แม่น
เอื้อยเป็นแบบนี้แต่โดนแบบตั้งแต่เอาผัวบ่
อืมเป็นแต่โดนแล้ว
ตอนเอาผัวก็เคยเป็นบ่
เออเอาผัวก็เคยเป็น
อื
เคยเป็นคือกันแต่ว่าผัวโอ๊ยว่าตาย้านเด้เนาะว่ะเราว่าอืมตอนยังบ่เห็นเด้เพิ่นว่าโอ๊ยย้านเด้บัดว่าเห็นแล้วก็เออเพิ่นว่าเออบ่ย้านปานใดว่ะเป็นแบบเป็นชั่วคราวแล้วก็มันก็เซาแล้วนะแบบนั้น
ม <chuckles> โดยๆ อืม อืมแม่นๆๆๆแม่นก็อีต้นอยู่
อืมแบบนั้น คันว่ากินยาแล้วเออบ่ได้เป็นหยังกินยาคันคันว่าปะยาแล้วก็แล้วโลดแหละคันว่าแบบบ่มีเงินซื้อแล้วก็แล้ว
มัน เดี๋ยวนี้เดี๋ยวนี้เอื้อยยังมียาอยู่บ่
ปะแล้วก็บ่เป็น มีโอ้ยมี
อืมแพงบ่ซื้อยาไว้นี่
เออสิแพงซื้อซื้อไว้แล้วคันว่ามีแล้วซื้อไว้
โดย
คันมีแล้วก็ซื้อซื้อแบบว่าโอ๊ยกล่องห้าสิบกล่องหกสิบพู้นแหละ
อืม
แพงใด
แบบยานี่ต้องต้องติดประจำเลยเนาะกินตลอด
ซื้อ โดยโดยมันยะดีเนาะ
ไปเป็นไปเป็นลูกเพิ่นเด้เนาะครับ
แม่น
แต่ว่าเวลายามเพิ่นเป็นเออ <coughs> ไปโรงเรียนนี่ไปกับไผแหน่ไปกับหมู่บ่มีคนไปส่งบ่
บ่อาย
เวลา
โอ้ย
คนเดียวโอ้ย่างไปม่วนบ่ไปโรงเรียนอืม
<chuckles>
แม่ให้เงินเท่าใดไปโรงเรียนแต่ละมื้อน่ะสองพันมี
เธอมือสองเธอมือห้าพัน
โอ้มีทุกมีทุกมื้อบ่เงินน่ะมีทุกมื้อเลยบ่
บ่อยากให้เพิ่นเธอ นั่นเอาเด้นี่นะยากินประจำเฮ็ดได้
อื ม
มันว่าเป็นแล้วก็นี่แหละ
อืมแต่ยาแก้ปวดยา
อืมเขาอยากจับเบิ่งโอ้มันมียา
พารา
อืมยาแบบนี้มีช่องหวด
ยาปลาร้าเนาะเขาเอิ้นเนาะ
อืม
บ่แม่นซาร่ามีปลาร้า
แก้ปวด
คันว่าเป็นแล้วก็เจ็บหัวนี่เด้
ปลาร้าแล้วก็ยาตัวนี้นี่
พารา
อืมนั่นแหละ
อืม
อืม
กิน
คือแบบต้องกินตลอดนะถ้าขาดยานี่แม่น
เออกินตลอดเลยเพิ่นว่ากินตลอดชีวิตเลย
กินนี่เอื้อยกินแบบใดต่อมื้อ
อันนี้ก็กินละซองนี่ก็กินละซอง
กินทุกเช้าแลงบ่
เออโดยกินกินแต่ตอนแรกแล้วก็แล้ว
เออกินแต่ตอนแลงเนาะคันกินนี่แม่นมันมันก็ระงับได้เนาะบ่เป็นเนาะ
แม่นโดยแม่น
อื
ระงับได้เลยคันว่ากินคันบ่กินแล้วก็แล้วบัดนี้เป็นโลดแล้วว่าปานนั้น
ม ปะกับผัวก็สี่ปีแล้วเนาะเพราะว่าผู้นี้ห้าปีแล้วบ่หกหกปี
โลหกหกปีปลายนี่แหละคันว่าหมด
ห้าปี
อืม
นี่เออเจ็ดนี่
ห้าปีแล้วตั้งแต่ปะกับผัว
อืมนี่แหละแบบว่า
อืม
ปะนี่แหละแล้วแล้วก็กินเออ
โดย
ให้ใคร
ยานี่แม่นแม่นตัวนี้นั่นชื่อชื่อแบบใดหกสิบพันบ่เขาขายห้าสิบพันหกสิบพัน
โดโดยหกสิบ
อืม
หกสิบ
โดยโดยโดย
นั่นแหละซื้อซื้อไปนี่คันว่าเบิดหมดแล้วก็ไปเอาอีกก็เบิดแล้วก็ไปเอาอีกนะ
โดย
นี่แหละพอได้แบบรับจ้างรับบายพอได้ซื้อยาแบบนี้แหละซื้อซื้อยาแล้วก็ซื้อข้าวซื้อหยังหมดซื้อเกลือซื้อแป้งซื้อเป็นมาซื้อหยังซื้อหมด
โดย
เทื่อก็บ่มีแนวกินอีกก็ซื้อของกินหยังก็ซื้อหมดนั่นแหละนั่นแหละ
โดย โดย คือแบบเวลาเวลาขาดอีหลีแบบขาดเงินขาดคำเออบางเทื่อเอยบ่สบายนี่บ่มีเงินแบบบ่มีเงินซื้อข้าวซื้อน้ำนี่ก็ไปขอนำไผบัดนี้
โอ้ยพอแต่ว่าบ่พอแต่ว่าติดหนี้หั้นแหละ
เออปีนี้ตัวนี้คิดว่าแบบขอนำพี่นำน้องแบบนี้บ่
พอแต่ว่าขอแหละบ่กล้าเฮ็ดเขาให้ขออยู่แต่บ่กล้า
โดย
<laughs> ตัวเองน่ะบ่ได้กล้า
โดยโดยมีแต่ไปหารับ
มีแต่ไปติดหนี้อยู่ห้านพู้นแหละอืม
อืม
ติดหนี้ให้แต่ละแสนละสองแสนติดหนี้หั้นแค่นั้นแหละ
โดยคือน้องเห็นว่าอันบางครั้งนี่ก็เอื้อยไปหาขุดจิหล่อคันแบบว่าบ่มีงานเฮ็ดอีหลีนี่ไปหาขุดจิหล่อขาย
โดยแม่นแหละคันบ่มีแล้วก็ขุดจิโร่เทื่อก็ยามผักก็หาผัก
อ๋อ ยอมยอมรับว่าเรื่องกระตือรือร้นเนาะ
อืม
ยอมรับเลยเรื่องนี้ก็
แม่น
สู้อีหลี
อืมแม่น
อืมผู้นี้น่ะมีแต่นอนอันนี้น่ะบ่ได้นอนบ่เฮือน
เออ
เพิ่นพี่น้อง
โดยแม่นแหละนอนนี่แหละเออก็คันว่าเพราะว่าข้อยสิไปหาเฮ็ดเวียกเฮ็ดงานแล้วก็ลูกก็ไปนอนอยู่พู้นคันว่าข้อยอยู่แล้วเออนอนอยู่นี่แหละ
โดยสมมุติว่ายามเอื้อยไปไร่ไปนานี่ลูกแม่นเข้าโรงเรียนอยู่พี้แล้วก็บัดบัดมื้อตอนเที่ยงนี่อยู่ไส
อยู่อยู่นำเขานายแหละอยู่นำเขานายเขาป้านะ
อ๋ออยู่นำแม่นายเนาะอืมโอ้ไปโรงเรียนไกลบ่ย่างไปโรงเรียนนี่จักกิโล
เออ
จักกิโลละไกลบ่ย่างไปโรงเรียนกับหมู่นี่
พอล่ะ
<laughs>
โอ้ยสิเว้าก็บ่
อันนี้แม่นเหินเพิ่นเด้อเนาะ เซาคัดก็มากับเบาเฮียงแล้ว ตอนกลางคืนก็แบบว่า มันมืด <laughs> นี่เป็นสภาพเหินเพิ่นเนาะ สภาพเหินที่เพิ่นอยู่กับลูกชายสองคน เพิ่นจะเป็นคนที่แบบว่า เป็นมีพยาธิส่วนโตเนาะเป็นลมสัก
ใช่ใช่หมดเลยนี่ว่า
สบายดีเด้อ <laughs> ต้มมี่เนาะเพิ่นว่ากำลังต้มมี่ให้ลูกแม่นบ่ คัดมาขอถ่ายเพิ่นมือเนาะเบิ่งดูมีหยังกินมีอะไร
มีอันเถอะคนนี้แหละ
เออ ต้มมี่ให้ลูกกินเนาะยามแลง เจ้าคัดมาเมื่ออี้เนาะมื้อนี้เนาะเมื่อคืนนี้มากับเบ้าเฮียงแล้วล่ะ อันนี้เนาะมันมืด การถ่ายสัมภาษณ์อะไรกันเนี่ย นี่สิเป็นสภาพเฮือนเพิ่นเด้อพ่อแม่พี่น้อง คัดมาคือเบิ่งอีหอบหนึ่งเนาะกลางเว้น ยามแลง เพิ่นอยู่เฮินมื้อนี้ไม่ได้ไปรับจ้างทางเลยเนาะ มื้อนี้ไม่ได้ไปบ่อนไม่ได้บ่อนรับจ้างบ่
มีแต่มีไปได้ไปได้อยู่ไปบนเก่าแล้วไป
เออ บ่อนเก่า
อืม
น่าเฮินโคเพิ่นเพิ่นต้มมี่อยู่พู้นน่ะ
อืมเบิ่ง แต่แต่ยังคือผัวแต่เคิง
<laughs> อืม พามาเบิ่งเฮินลาวซื่อๆเนาะ เมื่อคืนนี้ก็สัมภาษณ์ไปเบิดแล้วเบาเฮียงมันก็ถามไปเบิดแล้วเรื่องราวชีวิตการเป็นอยู่เพิ่นกับลูกสองคนเนาะ อยู่กันแต่สองคนนี่แหละ
เอา
<laughs> แล้วค่ะก็สิไปเวกไปงานต่อก็อ่ะคลิปนี้ก็สิได้ปิดไว้ส่ำนี้ก่อนเด้อเนาะ
อืม
ขอบใจหลายๆเด้อ
เออเจอกันแล้ว
ที่ได้ลืมมาพามาตอน
เฮ้ยขอบใจกันทำกันได้แล้ว
อืม